คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พระดาบส พระไทย พระธรรม พระธรรมเทศนา พระนคร พระนาสิก พระเนตร พระบรมมหาราชวัง พระบาท พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิตุเรศ พระพุทธ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระมเหสี พระราชประสงค์ พระลักษณ์ พระลักษณ์ พระศรีรัตนศาสดาราม พระสงฆ์ พระหัตถ์ พระองค์ พระอาทิตย์ พระอินทร์ พรั่งพรู พร่า พราก พริ้ง พริ้น พลู พฤติกรรม พฤษภาคม พฤหัสบดี พลอย พลัง พลังงาน พลัดพราก พลัดหลง พลัน พลับพลา พลับพลาชัย พลาง พลาดพลั้ง พลาสติก พลิก พลิ้ว พลีกรรม พลีชีพ พวงมาลัย พัก พัฒนา